ลูฟี่เป็นกัปตันเรือแท้ๆทำไมถึงไม่สอนฮาคิให้กับนามิอุซปชอปเปอร์เล่าเพื่อจะได้เก่งแข็งแกร่งขึ้นจะได้เป็นประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นภาระของคนในทีม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะมาอธิบายมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับว่าทำไมกลุ่มหมวกฟางครับอย่างลูฟี่โซโลซันจิอะไรพวกนี้ครับถึงไม่สอนวิชาฮาคิให้กับคนที่อ่อนแอกว่าครับอย่างเช่นแก๊งสามชาติประจำกลุ่มครับนามิอุซปและก็ชอปเปอร์นั่นเองนะก็มีคนคอมเมนต์ถามมานะครับผมก็เลยรู้สึกสนใจว่าใช่ว่ะทำไมคนเก่งๆถึงไม่สอนคนที่มันอ่อนแอกว่าให้มันมีฝีมือที่เก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะมันจะได้ช่วยกลุ่มช่วยทีมเนี่ยต่อสู้ได้ดีกว่าเดิมนะครับอาจจะได้เป็นการยกระดับกลุ่มเพิ่มศักยภาพของกลุ่มเพิ่มความน่าเกรงขามของกลุ่มอะไรเข้าไปด้วยแบบนี้นะคำตอบสำหรับคำถามนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ยคงไม่ได้บอกเราออกมาแบบชัดๆแบบตรงๆหรอกนะครับและผมเองก็พยายามหาคำตอบหาเหตุผลด้วยตัวผมเองนะครับก็มาลองดูแล้วกันครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะเหตุผลแรกผมมองว่าทางด้านกลุ่มหมวกฟางเนี่ยคงไม่ได้มองคนที่มีฝีมือในระดับท้ายๆนะครับอย่างนามิอุซปชอปเปอร์นะครับเขาคงไม่ได้มองว่า3คนนี้เนี่ยเป็นภาระของกลุ่มหรือว่าเป็นตัวถ่วงของกลุ่มนั่นเองครับคือต่อให้ในกลุ่มเนี่ยจะมีคนอ่อนแอหรือยังไงก็ตามทีครับยังไงแล้วเนี่ยกลุ่มหมวกฟางที่เป็นพวกพ้องกันแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับถึงขนาดที่ว่าตายแทนกันได้เลยนะครับพวกเขานั้นพร้อมที่จะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าอยู่แล้วครับพร้อมที่จะปกป้องดูแล take care คนที่อ่อนแอกว่าโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นภาระและไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องลำบากที่จะต้องมาคอยปกป้องพวกพ้องที่อ่อนแอกว่านะครับพวกเขาก็พร้อมที่จะเต็มใจทำในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองครับก็เป็นเหตุผลแรกนะครับคืออ่อนแอมากอ่อนแอน้อยไม่รู้นะครับผมไม่สนใจตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะเขาพร้อมที่จะปกป้องเพื่อนและพวกพ้องของเขาอยู่แล้วนะกับอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่2ครับคือการที่ไม่ไปยุ่งก้าวก่ายเพื่อนนะครับไม่ไปจ้ำจี้จ้ำไชว่าแกต้องเก่งขึ้นสิแกต้องโหดขึ้นสิแกเนี่ยจะได้ช่วยทีมได้กลุ่มหมวกฟางคงไม่ทำแบบนั้นนะครับเขาเองเนี่ยก็เรียกว่าเชื่อมั่นในศักยภาพเพื่อนนะครับเชื่อมั่นในสไตล์การต่อสู้ที่แต่ละคนในกลุ่มนั้นมีสไตล์เป็นของตัวเองมีรูปแบบวิธีการต่อสู้เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เลยคงไม่มีใครไปจ้ำจี้จ้ำไชนะครับว่าเฮ้ยยังใช้ฮาคิไม่เป็นเหรอมานี่เดี๋ยวฉันสอนฮาคิให้นะฮาคิเกราะต้องทำแบบนี้ฮาคิสังเกตต้องทำแบบนี้มันก็เลยไม่มีใครไปทำแบบนั้นนะเราจะเห็นว่ากลุ่มหมวกฟางแต่ละคนนั้นมีสไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองอยู่แล้วครับแต่ละคนมีสิ่งที่ถนัดแตกต่างกันไปครับอุซปก็ถนัดด้านการยิงครับเป็นพลซุ่มยิงนามินะครับก็ถนัดเรื่องการควบคุมสภาพอากาศเป็นต้นหนเรือ ชอปเปอร์นั้นใช้ผลปีศาจและ Rumble Ball ในการต่อสู้ก็มีวิชาการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรกันไปครับเก่งด้านการแพทย์อะไรแบบนี้นะการที่จะไม่ไปยุ่งก้าวก่ายหรือว่าจ้ำจี้จ้ำไชบางเรื่องมากเกินไปก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการเชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีมแบบหนึ่งเหมือนกันครับถึงแม้ว่าอุซปนามิแล้วก็ชอปเปอร์ครับ3คนนี้จะมีฝีมือเป็นระดับท้ายๆของกลุ่มครับแต่3คนนี้ก็โหเรียกว่าแบบบุกป่าฝ่าดงกับกลุ่มหมวกฟางครับผจญภัยเสี่ยงตายเสี่ยงอันตรายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะถึงแม้ว่าฝีมือจะไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการเป็นตัวแบกของกลุ่มนะครับแต่พวกเขาเองก็มีดีพอที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ร้ายๆมาได้แล้วหลายต่อหลายครั้งเพราะฉะนั้นเพื่อนๆในกลุ่มหมวกฟางเองก็คงจะมั่นใจแล้วก็ให้เกียรติ3คนนี้อยู่แล้วครับว่ากับเรื่องฝีมือสไตล์การต่อสู้ที่3คนนี้มีอยู่เนี่ยมันก็พอที่จะเอาตัวรอดได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็เป็นสไตล์การต่อสู้ที่มันเหมาะสมกับพวกเขาทั้ง3คนอยู่แล้วนั่นเองนะโดยเหตุผลนี้ผมว่ามันก็ใช้ได้กับสมาชิกคนอื่นๆเหมือนกันนะครับอย่างเช่นซันจิเนี่ยเตะเก่งๆนะครับซันจิเองมันก็คงไม่ไปสอนลูฟี่นะว่าเฮ้ยลูฟี่แกเป็นเทพนิกาทำไมแกมันเตะอ่อนด้อยจังวะฉันนี่คือเทพเจ้าแห่งการเตะเว้ยเดี๋ยวฉันสอนแกเตะเองเอาท่าเท้าไฟของฉันไปใช้ไหมเห็นแกใช้บัตรไฟได้นี่หว่าถ้าเกิดว่าแกใช้ท่าเท้าไฟได้รับรองเลยนะว่าแกโคตรเก่งแน่คือถึงแม้ว่าซันจิแม่งจะเตะเก่งที่สุดในกลุ่มแต่แม่งคงไม่ไปทำแบบนี้กับลูฟี่เข้าใจไหมว่าสเกลพลังของลูฟี่ทักษะการต่อสู้ของลูฟี่เนี่ยมันก็เก่งในรูปแบบของลูฟี่แข็งแกร่งในเวอร์ชั่นของลูฟี่นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับที่ผมคิดว่าทำไมถึงไม่มีใครสอนเรื่องฮาคิให้กับนามิอุซปชอปเปอร์นะแต่ยกเว้นนะครับในกรณีที่ว่าถ้าวันดีคืนดีอุซปนามิหรือชอปเปอร์ครับอยากจะเก่งอยากจะแข็งแกร่งอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาครับแล้วไอ้3คนนี้เนี่ยเดินไปหาลูฟี่โซโลซันจิหรือจินเบอะไรก็ตามแต่ครับขอให้คนเก่งๆเหล่านี้เนี่ยฝึกสอนวิชาให้เขาทีนะครับแนะนำให้เขาทีนะครับว่าเขาควรจะทำยังไงถึงจะเก่งแข็งแกร่งขึ้นถ้าเป็นกรณีแบบนั้นนะก็จะสามารถที่จะมีการสอนถ่ายทอดวิชาฝึกสอนให้มีการแข็งแกร่งอะไรขึ้นมาได้นั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองครับถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นี่อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ